สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินเกลือกินจี สุสานค่ะ มาเที่ยวหาแม่ย่าปู่ย่า แม่ย่า พ่อปู่ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กองเชียร์ กองเชียร์ โอ้แล้วให้ลงข้างล่างนะโอ้แมวเยอะมากเลยค่ะ แมวที่ ผอมแห้งลงมานะครอบครัวสมบูรณ์มีคนเอาข้าวมาให้กิน ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะอดตาย แมวเยอะมากดูแมว แม่ย่าพ่อปู่ ไม่ถ่ายลุง ลุงไม่ให้ถ่าย เธอทุเบ
Là.
ดูสมังดูสมัง มัวสิ ช้าๆ ระวังตกนะคะ ขนาดพี่ยังต้องระวังเลย ล้มทีนี่กระดูกกระเดี่ยว
Et c'est là que tu serais, que je serai.
วีนุ่ <laughs> เหมือนกันทุกคนค่ะ ลุงบอกนี่แหละเรียกหลุมของฉันแม้ของพี่ด้วยค่ะ เหมือนกันค่ะทุกคนชีวิตหนีไม่พ้น คนที่นี่เขาจะจองเขาจะซื้อที่ไว้ที่หนึ่ง แล้วนับคนในตระกูลนะคะ ว่ามีกันกี่คน นี่ พ่อปู่ก็ซื้อที่นี่ไปให้ แล้วเขามีลูกชายคนเดียวก็นับเป็น3ร่าง แล้วทีนี้3ร่าง ใส่ไปแล้ว2ร่างมีพ่อปู่แม่ย่า <coughs> เหลือ1ร่าง และมีเพิ่มอีกคนคือ <coughs> ลูกสะใภ้ ทำไงล่ะทีนี้ เหลือ1ร่าง1ร่างนี่เราก็ใส่ได้2เท่า ก็ต้องเผา พี่พัดเลือกเผา เผาก็จะใส่ได้2เท่ากระดูก2โกด เราก็จะบอกประกันไว้ประกัน ที่เขาจัดการร่างของเรา ทำประกันไว้ เขาจะทำให้หมดทุกอย่างนะคะ เอาร่างเรามาเอาเท่าเรามาเผาแล้วก็จัดการหมดทุกอย่างเลย 3,500 ยูโร ต้องมีหลุมนะคะ คนที่นี่เป็นธุรกิจหมด ถ้าไม่มีหลุมนี่ ร่างของเราก็จะถูกเก็บไว้ในห้องในฟริโก้ในตู้เย็น หรือห้องเก็บศพ 2-3 เดือนนั่นแหละถ้าถึงจะได้ที่เพราะที่นี้มีคนจองมีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ต้องมีหลุมนะคะน้องๆ ไม่ใช่ว่า เกิดแก่เจ็บตายนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่ถือนะคะ เรามาบ้านเมืองเขา จะไปลอยอังคารอะไรก็ไม่ได้แล้วเขาไม่อนุญาตให้เราเอาเถ้ากระดูกมาไว้ที่บ้านนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทย ไม่ใช่ว่าจะไปโปรย <coughs> โปรยกระดูกที่ทะเลก็ไม่ได้ค่ะ นี่ก็เป็น มีหมดค่ะเจ้าของมีหมดโหตระกูลใหญ่ๆนี่เขาก็ นะ บางที่เป็น ตระกูลใหญ่เลย 10-20 ร่าง นี่ จะเป็นเซลุยละเซละเกิดเจอ <laughs> โพสอีซีดูมองค่ะทุกคนค่ะ
Et tu veux être brûlé, non?
โทบุรีวีเอ๊ะจะทำค่ะ วี
Il faut qu'on remplisse le papier, là.
เดจานี่เทอแฟเดจาน้องป้าต้องไป
Non,
อ๋อ
on le fera tous les deux.
ก็ต้องนี่ ขนาดติดต่อทำ
Comme ça, il y a la place pour tous les deux, là.
วีเจอคนเจอกองปลัง ก็เจอกองปลัง ก็ต้องไปทำเอกสารต่อยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> ทุกคนค่ะทุกคน บางที่เขาบางหลุมเขาก็หมด ไม่มีใครแล้วถ้าเป็นหลุมเก่าๆเขาก็ รื้อทิ้งรื้อแล้วก็ รอเจ้าใหม่มา สักรื้อทิ้งสักทิ้งระยะไว้สัก 50-60 ปี เงียบสงบมากค่ะ Il y a beaucoup le cimetière ici หนอง
Hein?
Il y a beaucoup le cimetière ici
Il y en a deux, je crois. Il n'y en a que deux.
อ๋อมีสองสุสาน ในตัวเมืองนะคะ อาแทบอียาออซี่เจวุว่าละ
Oui, oui, bien sûr.
ที่หมู่บ้านอ่ะ
Mais ça, il l'avait acheté ici par mon oncle qui travaille à la mairie.
อ๋อ อ้าว
Et ça, c'est
ตรงน้องเซเล
le père d'Henri.
แปเดจงนิน เดแปเดจงนินอ๋อ
Non, non, le frère à ma mère.
อ๋อเลแฟเดมาแม่ ลุง คุณลุง ของคุณลุงพี่สาวพี่ชายอ่ะ พี่ชายของคุณของแม่ย่าซื้อเขาทำงานที่ แมรีนี่ที่อำเภอ
Et là, c'est pour
เขามีสิทธิ์ซื้อที่ได้
toujours.
อธิบายปูทูชูอ๋อทูชูไม่มีการ
Ouais.
รื้อถอนค่ะ
On peut pas faire.
เป็นอมตะค่ะ
C'est acheté là.
อันนี้ปลาทูชูนี่ชั่วคราวมันมีชั่วคราว temporaire กับ permanent จะไม่มีการรื้อนะคะที่นี่จะเป็นอมตะเลยค่ะ
Bon, allez, on va aller voir la grand-mère.
ปะ แล้วกลองแม่ดูสมังนะเขาเย็บแลนเดอร์
Eh oui.
ช้าๆนะลุงขนาดฉันขนาด พี่ยังต้องระวังเลยอย่าให้หกอย่าให้ล้ม คนที่นี่อายุยืนมากนะคะ ด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ แล้วก็เขาก็มีการตรวจเช็คสุขภาพ ฟรี ไม่ใช่ฟรีหรอกค่ะแล้วก็จ่าย ให้รัฐบาลรัฐบาลก็ ดูแลเราอย่างดีเลย พี่พัดลืงถึงชอบอยู่ที่นี่ เอ๊ะสิ ดูสมังช้าช้าช้าๆลง หลงได้นะสุสานใหญ่มากเลยค่ะ ป่ะ ค่อย แม่ย่านี่อายุ90อายุ90คนที่นี่อายุยืนมากค่ะ ลุงก็นู่นแหละ90 100เลย ระบบสาธารณสุขเขาดีมาก นี่พาเห็นสุสาน เขาไม่ว่าหรอกคะ ใหญ่มากเลย สุสานนี่ใหญ่มากที่หมู่บ้านก็มีค่ะ แต่เป็นสุสานเล็กๆแล้วเขาซื้อที่นี่ไปแล้ว ลุงทำเป็นพูดก็นี่แหละที่ฉันจะมาฝังที่นี่มันก็ทุกคนเลยลุง ปรัชญาชีวิตต่างกันนะ พี่พัดก็ไม่ใช่คนพุทธนะเป็นโปรเตสแตนต์ลุงคาทอลิก ทุกคนค่ะชีวิตหนีไม่พ้น อะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้นนะ อะไรที่เป็นความสุขเก็บเกี่ยวไว้แต่มีแต่ค่ะ ไม่ได้กระแนะกระแหนใครนะคะ แต่ อย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เข้าใจ ของขึ้นของขึ้นเลยวันนี้ โอเคนะคะ คลิปนี้ สังขารค่ะ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย เกิดได้ตั้งอยู่ดับไป โอเคค่ะ บ๊ายบาย